สองไฟล่าสุดของกุมารทอง
นี่ครับหน้าจอขึ้นเปรียบเทียบเห็นซ้ายมือนักชกวังสมบูรณ์สระแก้วน้ำเงินจากศรีรัตนศรีสะเกษครับประกายเพชรแดงกุมารทองน้ำ
ดีขึ้นตลอดเลยทีเดียว
ผีเสื้อจิตเมืองนนท์นี่ธรรมดาสักที่ไหนครับถือลำดับต้นของประเทศไทยนะครับ
ครับก็อย่าลืมนะครับก็เพชรเมืองนนท์อย่าลืมมาให้กำลังใจคุณอ้วนเมืองนนท์ด้วยนะครับเปิดตัวโปรโมเตอร์ป้ายแดงขอบคุณนะครับทางด้านของบริษัทไทยเบฟมาร์เก็ตติ้งครับบริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดเคมีเกษตรช้างแดงเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรด้วยคุณภาพที่เป็นมาตรฐานกำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดงและก็แผ่นหลังคาโพลีมั่นใจใช้ลูมิน่ารวมไปถึงงานขายรถสุดชิคอยากได้รถจบในงานเดียวครับบิ๊กมอเตอร์เซลสองพันสิบหกที่ไบเทคบางนา ยี่สิบถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ครับ
มาลุ้นบนเวทีนะครับยกหนึ่งวันนี้คุณสายชมชัยสกุลก็ติดภาระนะครับจากทีมต้นยูเซนเจียวหนังด้วย
เอาละครับมาจากสองจังหวัดที่มีความหมายนะครับสองจังหวัดนี้ติดชายแดนทั้งคู่ฮะชายแดนประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาศรีสะเกษคือน้ำเงินครับ
ศรีสะเกษนี่ก็ติดหลายชายแดนเลยครับไม่ว่าจะเป็นช่องจอมช่องสงำครับ
อ่า อ่าแล้วก็มีผลิตภัณฑ์เกษตรกรโอ้โหลำดับต้นๆของประเทศครับทุเรียนใหญ่ที่สุดน้ำหนักเยอะที่สุดอร่อยที่สุดน่าจะอยู่ที่นี่นะครับขุนหาญกันทรลักษ์ครับ ข้าวโพดหวานหอมหัวแดงที่มีคุณภาพก็ ยางชุบน้อยครับนี่ครับโอ้โหแล้วก็มากมายครับจาก ลำดับจังหวัดศรีสะเกษนี้เคยเป็นจังหวัดที่มีรายได้น้อยที่สุดเมื่อประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีย้อนหลังแต่ณปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วพี่หมิง
คนละเรื่องนะคนละเรื่องนะอ่า
คนละเรื่องแล้วครับ เออ
เวลาที่เพราะว่าสมัยก่อนๆเนี่ยผมอยู่แถวๆราชเทวีนะ
ครับ
คนมาซื้อที่แถวๆหนองจอกบอกว่าโอ้ยผมไม่ไปแล้วอยู่อยู่ไกลมากเลยแดนบึ้งสันยีไม่อยากไปเลยไกลมากว่างั้นเถอะ
อ่า แต่แต่ตอนนี้เป็นยังไงโอ้โห
โอ้โหเวลานี้พอมาอยู่แถวมีนบุรีหนองจอกนี่โหราคาขึ้นพรวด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 
ครับ
แล้วก็รถราก็ติด มากเลยรามอินทราต้องยอมรับสุดๆจริงๆเลยนะครับ
อ่าพอน้ำท่วมเนี่ยรอระบายก่อนเพื่อนเลยนะ
อ่าแน่นอนผมขับรถก็นี่มาอยู่บนถนนน่ะแล้วก็ใช้เรือเข้าบ้าน
เออ
อ่าช่วงปีห้าสี่ห้าสี่
ครับโอ้ห้าสี่ที่ไหนก็ท่วมไม่มิง
อ่า อ่า
โอ้ไม่ต้องพูดถึงเลยเมื่อปีห้าสี่นี่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้แล้วครับ ประเทศไทยของเราแต่อันนั้นมันโอ้โหในนานสี่สิบห้าสิบปีหกสิบปีหรือร้อยปีจะมีสักครั้งหนึ่งพี่หมิง อะไรก็ท่วมใหญ่อ่ะเราถึงมวยตอนนี้คู่นี้ครับส่วน กางเกงสีแดงนี่วังสมบูรณ์สระแก้วสระแก้วก็มีอรัญญประเทศนะ
ครับ ฮะฮะ
ด่านพรมแดน
โอ้ใช่ใช่
นี่มีความหมายมากครับ
ก็ โรงเกลือนะโรงเกลือนะอ๋อโรงเกลือโอ้โหของของเยอะของเยอะมากเลยอ่ะที่นั่นนะไม่ต้องห่วงเลย
ครับโรงเกลือ ครับ ครับ
ก็เป็นต้นตำรับที่นั่นเลยตอนนี้หลายๆจังหวัดนะ
ครับ
มาตั้งโรงเกลือโรงเกลือโรงเกลือตลอดเลยทีเดียว
อ่า อ่าเรียกว่าใครๆก็ผ่านด่านโรงเกลือด่านอรัญประเทศไปเที่ยว
อ่า
ประเทศเพื่อนบ้าน โอ้โหยกแรกก็ให้นักมวยเขาดูใจวัดระยะกันหน่อยนี่คือผลงานของโปรโมเตอร์ชูเกียรติเพชรครับ
พูดถึงว่าที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับมีเวทีคนเมืองศรีด้วยนะ
ครับ
เวทีมวยที่นั่นนะนะ
อ่า เขาพระวิหาร
อืม
ที่มี ข่าวคราวครับตลอดอำเภอกันทรลักษณ์นะครับทุเรียนสวนสตอที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ที่ขุนหาญนะครับไม่ได้อยู่ที่ใต้นะพี่หมิง
อ่าอ่าหมดยก
อยู่ที่ศรีสะเกษนะ
หมดยกนะไปหาซื้อเอาเลยทีเดียวมีทุกที่เหมือนกันเถอะปุ๋ยปนินทองนอกเหนือจากนี้นะครับก็ได้ทราบไปแล้วว่าคุณสุธีนะครับ คงไพศาลนะครับจากสีโปดีน่าโมง่ายขัดเรียบไม่มีสะดุดด้วยเอาบนเวทีมาลุ้นต่อนะครับรางวัลเหมือนเดิมจากโตโยต้าเคมอเตอร์
ครับยกที่สอง
แตกครับ
กางเกงสีแดงนี่ประกายเพชรครับ
อืมทำแตกนับน็อกนี่รับเด้งละหนึ่งหมื่นบาท
น้ำเงินกุมารทองครับ
โอ้โห ฟาดหางเอ้ยฟาดหางนี่จะจ่ายเท่าไหร่เนี่ยโอ้
<laughs>
ไม่ค่อยได้เจอเหมือนเหมือนเดิมเลยทีเดียว
โอ้ค่าฝีมือเยอะนะ
โอ้เยอะเป็นแสน
เออ
เออ
ค่าฝีมือคือค่าจระเข้ฟาดหางทั้งสนามก็ให้อีกต่างหากนะ
อืม โอ้โหนี่
ในรางวัลพิเศษในรายการตรงนี้อีก
โอ้เพียบเลยทีเดียวนี้นะครับ
เอ่อ น็อกอีก
นี่
โอ้มาเยอะครับ
โปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมนะครับนักกีฬา ยอดเยี่ยมถึงสี่ปีซ้อนนะครับคุณชุนเกียรติเพชรจันทร์เป็นไงเป็นไงมีรายการอะไร
ครับ โอ้วันที่ยี่สิบสามนี่ไงโอ้นอกจากวัชรพลกับศักดารินน้อยค่ายใหญ่เจอค่ายใหญ่แล้ววันมีโชคภูของทองเจ้าของแชมป์ปูนเสือเจอตะวันฉาย
เออ โอ้โหได้เสียได้เสียได้เสีย
โอ้ ครับสุดยอดเลยครับสองคู่นี้นั้นลายสอเลยครับยี่สิบสามนี้มาให้กำลังใจคุณชุนครับที่นี่สนามมวยลุมพินีครับ
แม่วันนี้ไม่เห็นหน้าคุณสายชนโอ้จือเจิ้งแกมีธุระตอนนี้ธุระเยอะว่างั้นเถอะ อ้าวกรรมการบอกว่าเต้นทำไมเราเขาให้มาต่อยกัน เออคู่เอกด้วยอย่าให้เสียอย่าให้เสียอย่าให้เสียใจแบบรุ่นน้องๆที่ต่อยมาเมื่อกี้คู่รองนะต่อยกันมัน
ครับ โอ้โหต่อยกันมันสองคู่นี้มันทั้งสองคู่แล้ว
เออ เออ
คู่นี้มวยรูปร่างนี่ภาษามวยบอกว่าปาดหัวตัวเท่าครับ ยืนมวยซ้ายกับขวา ประกายเพชรนี่ยืนมวยขวาครับกุมารทองนี่ยืนมวยซ้าย
โอ้แต่แต่เอาหลุดโอ้โหคอเอ้
โอ
ย้แกเข้าใจหลบมากเลยถ้าหลบไม่ดีคอขาดนะเนี่ย
เออ
เออ
ต่างฝ่ายต่างเตะลงไปก่อน เก่งทั้งคู่ อย่างเจ้าเช้ากันอยู่ เกมก็ บีบหัวใจกองเชียร์ไปก่อน เป็นการชิงเหลี่ยมชิงจังหวะสาดแข่งกัน
วันนี้ วันนี้ต่างชาติมาเยอะเหมือนกันนะคุณแก
โอ้เยอะมากครับ
เออวันนี้แกจังต่างชาติเยอะแล้วก็แฟนล็อกนี่โอ้โหต้องยอมรับเหมือนเดิมแน่นเหมือนเดิมเลยทีเดียวในศึกมวยไทยลุมพินีไกลนะครับเวิลด์สปอร์ตกรุ๊ป
เกมอย่างนี้อยู่ที่ว่าใครจะพลาดก่อน ใครจะพลาดก่อนกันครับประกายเพชรหรือกุมารทองครับมวยซ้ายกับมวยขวาโอ้โหดอกนี้เตะโดนนะครับ กุมารทองเอาคืนไม่ได้ครับ
แม่คุณแกภาพที่แล้วนะครับสี่นับนะสี่นับนะถึงน็อกกันได้เนี่ยเออ
อ่า โอ้ เกมเร้าใจนะครับห้ามกระพริบตาเด็ดขาดคู่นี้ มีดีมีมีดีมีอะไรให้ชมแน่นอนครับคู่นี้
วันที่แล้วนี่ต่อยก็ยกแรกนะยกแรกนี่ต่อยนับเขาด้วยนะประกายเพชรยกสองถูกสองนับทำได้อยากไปอ่ะยกสามมาฟื้นคืนชีพโอ้โห จนทั้งมาพลิกเลยทีเดียว
จังหวะสองจังหวะสามครับ มวยซ้ายกับมวยขวานี่บังกันยากด้วยใครออกก่อนได้เปรียบ
ใจเย็นใจเย็นน้ำเงินใจเย็นมากเอาหมดยกก่อน
หมดยกที่สอง
มาสู้กันต่อนะครับบนเวทียกสามคู่เอก ฝ่ายแดงประกายเพชรนะครับน้ำเงินกุมารทองสามพยางเหมือนกันแม่วันนี้นะครับแจ่มใสมากทั้งคุณสวิทย์นะครับคุณสวิทย์ดูอยู่ที่บ้านนะครับศรีดีน่าพร้อมทั้งคุณสายชนชัยพัสกุลนะครับจากติวเชิงปูเซินเหมือนกัน
ยกที่สามสองยกความชัดเจนก็เริ่มเห็นขึ้นมาเรื่อยๆในเรื่องของอาวุธครับ ยกนี้มาดูจังหวะเตะขวาของประกายเพชรและก็จังหวะเตะซ้ายของกุมารทองดูกันตรงนี้นะครับเพราะว่ามวยคนละทางกัน
ครับ รางวัลยังให้เหมือนเดิมนะครับทำแตกนับน็อกรับสามเด้งเลยจากเคมอเตอร์นะครับแต่ว่าเราซื้อโตโยต้าจากเคมอเตอร์ก็รับประกันซ่อมเครื่องยนต์ถึงแปดปีเลยทีเดียวจากคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ
เอาละครับประกายเพชร เกี่ยวจังหวะ แต่ยังเตะขวาได้ครับโดนปลายปลายเท้า กุมารทองในกหาช่องเข้ายังไม่ได้ครับลูกสวนกลับยังไม่มี ประกายเพชรแกยังไวอยู่
มวยซ้ายกับขวานี่ต้องเบียดนะต้องเบียดแล้วออกแข้งให้ได้ซ้ายอ่ะ
ครับ
แต่ขวานี่ต้องเสิร์ฟลึกๆเหมือนกันอ้าว แม่คุณกตัญญูไม่ไม่ธรรมดานะประเภทเลือดร้อนตลอดนะครับอ้าวประกายขวาอีกทีหนึ่งซ้ายของสักขวาซ้ายเติมไป
โอ้
วัดดวงเลยนะครับคู่นี้
ประกายเพชรนี่จะเปิดหน้าท้าดวลแล้วครับอย่างนี้ เรียกว่าเปิดหน้าโอ้โหจะกระดุด ต่อยหมัดซ้ายขวาเลยกุมารทอง ไม่ถึงครับมันสุดปลายหมัดเข้าไปใหม่กุประกายเพชร
อ้าว อ้าวคุณป๋องว่าต่อ
นี่แหละครับแข้งขวาครับประกายเพชรกุมารทองนี่ขยับเดินเร็วกว่าเดิมหน่อยนะครับสเต็ปนี้เริ่มเร็วขึ้นครับพี่สมิงขาว
โอ้โหลุ้นลุ้นซ้ายของกุมารทองอ้าวประกายเพชร ไม่บวกไม่ได้นะครับคราวที่แล้วที่ถูกนับก่อนแล้วมาชนะน็อก เอ้าโอ้โหเตะอัดไป
โอเคเตะได้สองข้างเลยประกายเพชรขาหน้าก็เตะได้ดีครับขาซ้ายหน้าแต่นี่เปลี่ยนการ์ดอีกแล้วครับ ประกายเพชรเปลี่ยนการ์ดมาอยู่ซ้ายบ้าง อ่า ได้ไหม
ก็ ก็ไปชดเชยแหละครับ แต่ว่าออกสองแข้งสองกาดไปชดเชยแขนขวาของตัวเองครับ
อ่าอย่ามองข้ามนะแกต่อยน็อกคู่ต่อสู้
แขนซ้ายเนี่ยนะพี่แก่เนาะแขนซ้าย
น็อกคู่ต่อสู้มาหลายรายนะครับ
เวลานี้ทุกอาชีพนะครับที่บอกเราเราขยันขันแข็งแล้วก็จะ เป็นนุษเป็นนี่เป็นเป็นนี่เป็นโอ้
โอ้
โอ้ ทีเดียวร่วงเลยนะครับขวาล้วนๆ
ครับนี่ครับฮุกขวาครับหมัดเดียวไม่เหลียวแลเลยครับ นี่ครับปังโอ้โหมันพอเหมาะพอเจาะจริงๆครับหมัดนี้จบเลยครับจบเลยครับ.